อ๋อ
ขอบคุณครับ
คิดออกแล้วคราวหลังถ้าเราไปไหนเราอยากถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งแล้วเราเห็นผู้ชายหล่อๆก็ให้เขาถ่ายให้แล้วบอกว่าส่งไลน์ให้พี่นะ
เออน้องเขาจะสิได้ไล่เขาบอก
อ๋อขอไลฟ์เพิ่นแม่นบ่
แม่น
เออเออเออ
อุ๊ยพี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
บอกน้อยๆแม่นบ่
บักน้อยๆ
สิได้ไล่
พี่เอ็มก็นานเปิดไฟเลยจ้ะ
อ้าว เราก็จำ ID LINE เราได้อยู่เนาะ
เอ้ยร้านมันมีไฟบ่
เออเขายังไม่ทำไฟให้
อ๋อ
อันนี้ห้าบาทขอบคุณค่ะ
พอดีเราไม่เห็น
จริงๆ เราไม่เห็นหูเราไม่เห็นหน้าเขาเลยอีหลีพี่น้องเล็บงามงาม
เบิ่งเรายินปุยปุยอยู่บ่ล่ะ
แม่ค้ายิ้มเปื่อย
น้อย มันพอบ่ร้อยหนึ่งนั่นหยิบสองอันสามอันนั่น
พออยู่พออยู่
แม่มีอยู่ยี่สิบบาทแม่ให้
ๆเออเออเออ
อิลิ
จะบาทค่ะสองคิดสี่สิบจ้า สี่สิบบาทเห็นบอ
อืม
ยังเหลืออีกสิ่งหนึ่ง
โอ้ยังอีกสิ่งหนึ่ง
อ๋อได้อีกชิ้นหนึ่ง
อีกสี่สิบบาทซื้อของกิน
เอาบ่ยี่สิบสิให้นะ
คิดอยู่คิดอยู่
มาหน่อยเอ้ย
ดูสิ น่ารักมุ้งมิ้ง
ของเล่นบ่กิ๊บ
ราคาพี่น้องของกินกับกับแกง
แหม่มื้อนี้คือสิได้ถ่ายได้หลายคลิปอยู่ เพราะว่าโหลดบ่ได้แหมก็สิได้แต่ถ่ายอย่างเดียวแม่น
ก็ได้แต่ทายอย่างเดียวอีหลี
เอ้ยก็สิได้ถ่ายถ่ายถ่ายเบิดคืนล่ะมื้อนี้
เมื่อนั้นคลิปเจ้าของลงได้คลิปเขาลงบ่ได้อัน
แต่บ่ได้โหลดเด้
ที่ว่ากับคู่บิกกี้นะติดแดง
ติดลิขสิทธิ์เพลง
เขาก็เปลี่ยนเพลง ใส่เพลงต๊องแหน่งต๊องแหน่งอึลลองตอิงแหน่งตะ
เออเล ศ
ของเขาเปลี่ยนไม่ได้เลย
ลองตองแหน่ง
ลบเลยค่ะ
ไปอวดย้ายอยู่บ้าน
อุ๊ย
ลาหันมาลา
ให้ครูหมอนอิงเพิ่นถ่ายให้เด้อค่ะเออ
กำลังมวนพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นกำลังมวนอยู่พุ่นน่ะ
มันมาอีพอนี่นี่
เออ
เอามาอวดเอาไปอวดย้ายอยู่บ้าน
เออ
อันนี้ครูมอนอิงเหรอครับ
ขอบใจมากขอบใจ
เอ็นดูขอบคุณค่ะ นี่ครูมันคือกันเดะ
อ๋อครูมอนอิง
หน้าคือกันเดะ
เบอร์คือกันบ่
คือกันอีหลีล่ะ
เดเขาแหล่เด้
บ่แลดอก พี่บี อ๋อ
ตอนนี้เราแหล่นะ
พี่บีตากแดดมา
แหล่มากเลย
ช่วงก่อนหน้านี้
ตากแดดน้ำพ่อนนท์เหรอพ่อนนท์ภาพตาก
เพราะนนท์นั่นล่ะพาตากแดด
ก็ถนอมเลย
อันนี้มันจะเป็น
ไปเบิดเลย
สายเชือก
อ้าว นี่แหละเขาเรียกว่า คู่สร้างคู่สมแบบว่าคือซัปพอร์ตกันเสมอบ่ว่าคุณจะบุป่าลุยไฟตากแดดตากลมตากฝนคืออยู่นำกันค้ำกันนี่
อยู่นำกัน
คู่แท้แม่น
แพ้ทู่
ถ้าเป็นอ้ายเพียวบ่ไปตากแดดก็ไปเลย
อุตส่าห์ว่า
แล้ว
ไป
เบาๆเลย
แต่ติ
เลยแล้วแต่
อุตส่าห์ว่าเบาๆเลย
อุตส่าห์ว่าสิบ่บอกฮอดแต่ว่าบอกเอง
คิดฮอดเขานั่นล่ะ
ก็เจ้าของ
หา ถ่ายเขาโทรมาง้ออยู่
ก็เจ้าของเป็นสามีเขาเนาะไม่ได้เป็น
แม่นอันนี้เป็นสามีอันนี้เป็นภรรยา
เธอต้องไปง้อเขาดิ
ได้ไปเนาะ
มันเป็นเหมือนเราบ่ร้อยหนึ่ง
หมดแล้ว
ลูกพี่เจ้านับเงินเจ้าดีๆเด้
หมดแล้วว่ะ
ข้อยบ่มีเดะนี่
หมดแล้วก็กลับเท่านั้นตัว
ราคาบาร้อยหนึ่งไหมค่ะสีแถมไหมค่ะมา
ไม่รู้ว่าได้หยังแหน่ ได้ยางอีติ้ว
โอ้แม่
แม่จิเบิ่งตังค์ละแหม
เอาไหมอะ ไม่หรอก
ไม่หรอกซั่น
ใช่เหรอ อ่า
ป๊าดมีฮอดเงินทอนพร้อมอะ
เอา
ป๊า
ป้าเรียกตั้งโดนได้เงินทอน
ด
อุ้
ใส่เงินเป็นครับ
ใช้เงินเป็นคัก
ย
สี่สิบบาทไปซื้อน้ำกินมาเลยพี่น้อง
อ๋อ คือบ่เอามาฝากไว้กับกิ๊บ
เสียงหัวแม่ เสียงหัวแม่
อะฟังเนี่ย
กับยางกระติ้วน่ะป๊าด ระหว่างกิ๊บกับเงินน่ะ เลือกฝากเงินเราไว้น่ะ กิ๊บเมี้ยนน่ะ
ย่านรัก
ญาติติดน้ำ
บ่ย่านรักย่านพี่หมอนรัก
มันคือแกะบ่ได้
กิ๊บมีค่ามากกว่าน่ะ เอาเอาเอา
แกได้ไหม
เอามันคือติด
โอ้โอ้โอ้น้อยน้อย
บ่กินข้าวก็ได้ว่าซั่นได้กินแล้ว
เออได้กิบแล้ว เพื่อนให้มักกีบมักกีบมักอันนี้
ห่วย โอ้อะ
โอ้
กินต่างหากไปตัวละ
ยแม่ใหญ่อุ๋งอิ๋ง
มันสิติดแล้วนี่
อะมันมีสามอันติดอันเดียวน่ะ
เลิศ
พูดอะ
อีกสองอันเด้
เก็บไว้ก่อน
อุ้ยสวยมาก
โอ้ เอานี่
เอามาสี่สิบบาทต้องไปซื้อหยังกิน
ไปพี่น้อง
เลี้ยงหยังลูกพี่ เจ้าจิเลี้ยงหยังข้อย สไลเดอร์บ่เอาเด้อปวดหัว
เดี๋ยวสี่สิบบาทเนี่ย
สี่สิบบาทบ่เอาสไลเดอร์เด้อปวดหัวแฮง
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
โย่นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์โอ้อยากอายคนเด้
ยังกินเนี่ย
คนบักหลาย
นี่พี่น้องครับบรรยากาศ
เพิ่นสิให้ขี่บ่เนาะ
ที่ลามาก
สไลเดอร์
บ่บ่ขี่ดอก
มันเหมือนเดิม
แม่นมันคือเก่านั่นล่ะ
มาหาซื้อมากินทันใดกินนะครับพี่น้องครับ
มันมีหมูปิ้งร้านนั่นล่ะเป็นตากิน
เราแสดงอยู่ที่
พู้นน่ะ บ่เป็นหยัง
เอ้า
กีตาร์วงเราก็มี
ชมพูเนาะครับพี่น้อง
ไปเล่นอันเทิงพู้นของแท้โลด
แก้ว
ยังมาเล่นอันนี้อีกเนาะ
วัดสีแก้วบ้านหนองทันตำบลนาจะอำเภอศรีจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับพี่น้องเกิดที่หน้าของเราครับพี่น้องครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ
จะเอาไฟดับแล้วนั่น นั่น
ตามสายไฟเบิดบอก
นั่นเห็นบ่
ไฟเตะไฟเตะไฟไฟ
ยิ้มสวย
โอ้ย ไฟดับอะ
ยิงแขวใส่แม่แน่ลูก
สิบบาทครับ
เด้แม่เพิ่นเปิดไฟแล้ว
กินอันนี้ มันสิอ้วนบ่ค่ะ
มันจิกวนบ่
อันนี้รสหมากลิ้นจี่บ่ค่ะ
อุ้ยมันมีอันนี้น้ำอ่ะ
ลิ้นจี่ แบบเป็นหลอดๆ
ไอ้ทีกับไอ้คิวกินแบบนี้ล่ะ
หลอดจักบาทค่ะ
อืม
คือบ่เละแท้ว่ามื้ออื่นน่ะสนาม
อืม
สาวน้อยอีกแล้ว ปั่นด่วนหา
หยิบไป หยิบไปผู้กินก็แม่นเอื้อยคือเก่า
อ่ะแถมอันนึงค่ะ
แถมอีกน่ะ
ว้าได้แถมอีกอ่ะ
โอ้
เอายังจะเอาเลยจ้า
ให้พี่จี้กินช่วยเด้อซะ
ไข่โอโลบอก
กินหยังบ่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าลิ้นฟ้าวแรง
ลิ้นฟาวอันนี้อิหยังอ่ะ
กินหมูกระทะเมื่อวานเนาะ
ขนมน้ำตาล
ขนมน้ำตาล
อันนี้จะเป็นโกโกวา
เพราะว่า
พี่หมอน มา
นั่น เห็นบ่
บ่ทันได้ขาดคำจี
บ่ทันได้ขาดความอยู่ นี่นี่เจ้ากินอันนี้มันจั่งกินง่ายนี่ อันฉีดใส่ปากโลด เออ
พูด
เออ นั่นแนวมันบ่เปื้อนนั่น
กินฮอดไอทีกับไอคิวเถอะเนาะ มันเป็นได
น่ะไม่มันไม่ใช่เปรี้ยวๆแบบที่คิดไว้ใช่ไหมล่ะ
มันเป็นแบบใดบ่เคยกิน
นั่นเห็นบ่
เอา
โอ้ เวทีเรา
ไม่ดี
เป็นยังไง
เบบีกินไหม
ข้อมูลเต็มเด้อจอเราติดแล้ว
เอาเอาเอาหนูเอาใส่ถุงนี้ลูกเอา
จ้า
แก้วอันนี้
นะจ๊ะ
ได้ค่ะ เอาแก้วใส่ เก่งมาก ให้หนูถ่ายให้ไหม
FC ได้นี่กดไลค์อยู่ได้นี่เลย
หนึ่งสอง
ที่วัดแก้วนะครับพี่น้องครับบ้านนนทำตำบลนาจารโอ้เปิดวงรอบสองอยู่อันนะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่หมอน เดี๋ยวกินก่อน
อยู่ ตลาดอันเมกาเซฟนะครับพี่น้องครับ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องครับ
เมกาเซฟบ่
เมกาเซฟ
บ่ร้อยเอ็ดหรือว่าอุดร
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเด้เออ
แม่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนั่นล่ะถูกแล้ว
ถึงแล้วสิบเจ็ดร้อยเอ็ด
เออ แต่ว่ายี่สิบเอ็ดอุ๋งอิ๋งรับเชิญเนาะ
แม่รับเชิญวงสอง
แม่นจ้าอยู่ร้อยเอ็ดอยู่สามพร้าวหรือเปล่า
แม่
เอ๊ะ
จอคักจอเนี่ย
มันกินยากแหละ
ซื้อมาเล่นดอกนี่บ่ได้ซื้อมากินดอก
แล้วมีการหันหน้าออกแล้ว เข้าละตื่นเบิด
คายออกมาแล้วให้หมู่กินติบัดนี้
ให้พี่หมอนกิน
โอ๊ย
กินยากยาก
กินยากคือว่าล่ะ